สวัสดีครับ ผมรักที่ดินทำเลทอง โครงการที่ดินวังกระโจมเฟสหนึ่งเฟสสอง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ตอนนี้เหลือประมาณสิบกว่าแปลงนะครับ ก็มี แปลง เอ สิบสาม เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางวา ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท แปลง บี สาม เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แปลง บี สี่ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท แล้วก็ยังมีอีกหลายๆแปลงนะครับ ลูกค้าสามารถดูใน รายละเอียดใต้คลิปได้นะครับ สถานที่ใกล้เคียงก็คือมีฟาร์มปลาบ้านสวน วัดสำเร็จพัฒนาราม องค์การบริหารส่วนตำบลวังกระโจม สำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายก วัดมณีวงศ์ เมืองโบราณดงละคร ถ้าท่านใดสนใจ โปรดติดต่อผมด่วนนะครับ สวัสดีครับ